สวัสดีครับ อากาศหนาวๆจังสี่นะครับ วิธีการหาแนวอุ่นๆก็คือหา มันแก้วเนี่ยนะครับ หามันไปเผากินแก้หนาวกันครับพี่น้อง นี่แหละครับ มันก็สิปลูกถิ่มไว้ตั้งแต่พุ่นแล้วครับ แล้วก็บ่เลยสิมาเบิ่งว่ามันมีหัวบ่นะครับนี่ เห็นแบบนี้บ่บ่ฮู้ว่ามันสิมีหัวแบบใดนะครับนี่ มาเบิ่งมาลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิได้บ่ โอ้ ใส่ได้อยู่ครับพี่น้องใส่ได้อยู่ พี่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  อย่าแต่มันสับนี่แหละครับนี่ ค่อยๆเฮ็ดเอา นี่ครับ โอ้สำเนียก็ถือว่า จีแซ่บไปด้วยครับนี่ เดี๋ยวสิหาเบิ่งในเรือนะครับสิได้หลายวันใดเด้อครับเด้อนี่นี่เครือมันนี่ นี่นะครับ ปลูกทิ้งไว้ครับว่าว่าว่าท่านได้ลื้อออกนะครับนี่จะหาไปเผากินก่อนครับ จะหาหมองใดที่มีหากมีนี่แหละครับนี่ พี่พี่ เออนี่ ขาดด้วย หักจ้อยโอ้ยขุด ขุดบอดีขุดบอดีพี่น้องขุดบอดี เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนหาเบิ่งเรื่อยๆก่อน อ่าพันธุ์นี่นะครับ เป็นออกมันสีม่วงม่วงๆนะครับ สีม่วงม่วงๆเลยนะครับ เป็นมันญี่ปุ่นนะครับ หอมแซ่บนะครับนี่ หาเบิ้งว่าสิได้หลายวันใดเด้อครับ เด้อ ได้สำนี่แหละครับที่ พ่อได้จีแก้หนาวครับ มองจีกับว่าแม่นมองได้หรอกครับ จีใส่มองอันเตาเผาน้ำส้มควันไม้นี่แหละครับนี่ เอามีอันได้ทั้งน้ำส้มพร้อม ได้ทั้งกินมันแก้วพร้อม ใครว่างมาเด้อครับมากินน้ำกัน